An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe.
เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ ทำไมเปิดรายการไม่เอามาเอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้แล้วก็อยู่กับรายการตุ๊กซ่า Channel นะครับวันนี้มาเล่นเกม Mad Deck นะครับ Mad Deck ที่ถูกลืมไปแล้วนะตอนนี้ก็มีตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ชื่อ บล็อกนะครับบล็อกเลย <laughs> บล็อกบล็อกบลูน้ำมันหมานะครับไม่ใช่นะครับ เซนบอยจอนี่แต่เดวิลนี่ผมไม่ชอบ สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นตัวไหนนี่ก็บอกได้เลยนะครับ ก็จะซื้อให้แล้วก็จะเล่นให้ดูเลยนะครับไหนๆมันก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ ก็เล่นตัวอีเขียวไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะผมชอบสีเขียวนะครับ สีเขียว เอ้ย นั่นแน่เอ้ยอุจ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  ตกใจครับ เอ้ยเจ๊ กระโดดอย่างเฟี้ยว ตอนนี้เนี่ยหน้าจอนี่แบบว่าสุดยอดมากนะครับ ฟิล์มนี่แบบฟิล์มแตกแบบฟิล์มกระจก นี่แตกกระจุยกัน ฟิล์มนี่แบบแตกเลยแตกแบบแตกเลย นี่นี่นี่ ไม่ได้หรอก ฟิล์มนี่แบบแตกแบบ สุดยอด เป็นรอยครึ่งหน้าจอเลย ตอนนี้ก็ยังไม่มีตังเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวถ้ามีตังจะไปเปลี่ยนอยู่นะครับก็ ไม่นานหรอก นะ แต่ว่าไปด่านพวกนี้เราก็เล่นมาแล้วนะแต่ก็เล่นต่อจาก part ที่แล้วที่เราถึงด่าน10ยังไงล่ะ ปริง เด็ด นาน ไม่น่าเลยไม่เป็นไรมาต่อดีกว่าต่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับจะเล่นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเล่นได้นะครับ อุ๊ มันนันสุดท้ายแล้วยังจะไปชนมันได้ What the fuck เสร็จติงติงนิ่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 งไม่ใช่แล้วมันเวลาลองเงี้ยมึงลอง one on the fix it จิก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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วหนักใหญ่แล้วอาการตอนนี้ครับ หลายถุงแล้วครับหลายถุงน้ำมันกาวแล้ว หลายถุงก็จะ ไอ้แน่นั่นแน่นั่นแน่ ทำไมได้เวลาใหม่ เฉยเลยเจ๊ไหล จิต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  มันจะมีด่านบางด่านนะครับที่ผมฟุกผ่านนะครับซึ่งถ้ามาเล่นในคลิปนี้นานเนี่ย ไม่ต้องถามเลย แล้วทำไมตาแรกผ่านได้ประมาณนี้ ฟุกเลยพูดได้สองคำ เอ๊ะพูดได้คำเดียวสิฟลุก เสียงนี่มันแบบ เหมือนมีอะไรสักอย่างติดฟันอยู่ ตาม จัดไปจัดไปจัดไปอย่าอย่าอย่าเลเซอร์ เลเซอร์มันคือเลเซอร์ป้าบเรียบร้อยเหยียบหัวเจ้าหญิงไปหนึ่งดอกนะ โอเคมาต่อ อะไรวะเนี่ยด่านนี้ อูนี่มันด่านมารในตำนานด่านเสี่ยงโชครถเก๋งรถบัสรถจักรยาน รถเก๋งรถบัสรถจักรยานอะไรแล้วฮะ เสี่ยงโชครถเก๋งรถบัสรถจักรยานรถมอไซค์รถอีซูซุฮอนด้า EX EX อะไรล่ะ แตะหนึ่งแตะสองวิ่งหนึ่งกระโดดสองจังหวะนี้ ทันเฉยนะครับ ปกตินี่เล่นไม่เคยทันเลย ทำบุญทำทานกันไว้เถิดชีวิตจะเกิดความสุขสี เอาแล้วโดดหนึ่ง โดดสอง โดดสามโอ้โห ลืมไปเลยว่าเคยมีไอ้เจ้านี่อยู่ คือไม่ได้เล่นนานแล้วนะ คือนานๆทีจะได้เล่นแล้วเล่นทีนึงนี่แบบ หัวสมองนี่เบลอหมด ไปหมดแล้วหัวสมอง นี่ไงหลังจากการเรียนมากเกินเนี่ย การเรียนนี้ มันเป็นการท่องคำราชาศัพท์ไม่ใช่สิเป็นการท่องคำราชาธิราช นะครับอย่างกับอาจารย์ในตำนานนะครับ อาจารย์ในตำนาน ไม่บอกชื่อหรอก บอกก็บ้าแล้ว คำราชา อะไรนะ ราชา คำกิริยาราชาศัพท์ใช่นี่แหละ ห้ามใช้คำว่าทรงนำหน้านะครับนี่ เรียนมาอย่างดี เป็นเด็กที่สนใจการเรียนอย่างสูงเป็นไงสูง เดี๋ยวจะท่องให้ฟังนะ เด็กๆก็จำกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อ พระราชทานประทานให้นี่แหละประมาณนี้แหละ พระราชทานประทานให้ตัดผู้ประสูติเกิดเสวยกินโปรดชอบเสด็จไปหรือมาประมาณนั้นแหละ แล้วก็สวรรคตตายนะครับสวรรคตสวรรคตไม่มีนะนะครับอ่านให้ถูกกันด้วยนะครับ ยอมตายดีกว่านะครับ สวรรคตตายสิ้นพระชนตายประทับนั่งยืนอยู่นะครับ นั่งแล้วก็ยืนแล้วก็อยู่อ่ะมันได้สามความหมายอ่ะจำไว้ด้วยนะครับ นั่งยืนอยู่นะครับ จัดไปเดี๋ยวอยู่ตรงไหนวะ จำไม่ได้ละ นั่งยืนแล้วก็อยู่แล้วก็อีกคำหนึ่งอ่ะมันเอ๊ะไม่ใช่คำดิอีกไกลเลยแหละ แล้วก็ประชวรป่วยบรรทมนอน นอนแล้วก็สู่บินสู่บินแล้วก็สู่บินก็คือฝันไม่ใช่แล้วก็ สู่บินคือฝัน สู่บิน สู่บินฝัน <coughs> แล้วก็ทอดพระเนตรมองดูครับ ทอดพระเนตรแล้วก็ อะไรนะ ทอดพระเนตรแล้วก็ คำว่า เจริญพระเกศานะครับแปลว่าตัดผมตัดผม แล้วก็จะ ชำระสิชำระพระบาทแปลว่าล้างเท้านะครับ แล้วก็จะ ส่งพระพักตร์ล้างหน้าส่งน้ำอาบน้ำใช่ เฝ้ารอรับแปลว่า เอ้ยเฝ้ารับเสด็จแปลว่าต้อนรับนะครับ แล้วก็คำว่าประพาสนี่แปลว่าท่องเที่ยว ท่องเที่ยว คำสุดท้ายผนวดผนวดนี่แปลว่าอะไรนะ ผนวดนี่ ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะแปลว่า อะไรวะ จำไม่ผิดนี่ ไม่ต้องจำไม่ผิดสิมันก็จำได้อยู่แล้วผนวดเรียนมาตั้งแต่ป.ไหนมันแปลว่าบวช ใช่ไหม ใช่ แน่นอนนะจังหวะนี้เรา กระโดดแตะหนึ่งปล่อยมันผ่านไปหนึ่งแล้วก็แตะมาหนึ่งจังหวะนี้ยังไงเดนะครับ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 สวิตช์มันอยู่ตรงนี้มันเป็นจังซี่นะครับตรงนี้เฮ้ยตกอุ้ยจุ๊บ ตด Yes I have been there you have your ไม่สนหรอกเล่นไปเลยนะครับ Oh so is feel the long way เกือบตกไปแล้วไงล่ะเพื่อน Are you terrific God เงือบเลย เงือบเลยนะครับ ใครที่อยากดูเกมอะไรก็เมนไว้ด้านล่างแต่ขอทำเกม Mad Dex ให้จบก่อนแล้วกันนะครับ Mad Dex มันเหลืออีกตั้งหลายด่านมันจะจบไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวลงเกมอื่นด้วยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อเอานะครับเบื่อเอาเลยเฮ้ย มันจะไปผ่านก็เพราะอย่างนี้แหละมันจะคุยนะมันจะซุยมันจะซุยซุยซุย ซุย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  อ่ะหนึ่งสอง โอ้โหผ่านจรวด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 ติดตามตรงนี้มีอีกหนึ่งดอกใช่หรือไม่เราเคยผ่านมาแล้วเราเคยผ่านมาแล้ว นี่ สุด ติ่งกระดิ่งแมว มะพร้าวเกี้ยว If you the long way it ask you my friend See you again where to see you again ตืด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 ไปแล้วเร็ว เจ้าเขียว โอเฟอร์กสิก็ คือมันก็ไปได้หรือเปล่าฮะ ไม่สนแหละไปได้ไปเลยนะครับ เฮ้ยจะ มันไม่ถึง โอ้โหจะมาเฉียวหัวไป3 มิลลิลิตรเลย มิลลิเมตรดิไม่ใช่มิลลิลิตรโอ้โหเรียนคณิตศาสตร์มายังไงเนี่ยเรียนมาตั้งแต่ปไหน โอ้ย สุดจมูกเนี่ย มันโดนไปเรื่อยจัด ขาฉีกเลยไหม ไม่ก็ตรงระหว่างกลางนะครับ โอ้โหโอ้ย เยมาโตะเยมาโตะ ใส่ผงชูรสไอโนโมโตะ ไม่ได้หรอกจังหวะนี้ We see you ตายแล้วเหรอ ไม่ไหวนะ ตายบ่อยเกินไปแล้ว ไม่ไหวแล้วอย่างนี้เนี่ยก็ จะเล่นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเล่นได้ อันนี้บอกไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับเอ้ยจะ อย่ายิง มันจะยิงมากเกินไปแล้วไม่สนแหละวิ่งหนีแล้วไอ้เขียววิ่งหนีเร็วจะ โอ้จะ มันยิงตามเลยนะเฮ้ยโดนสะเก็ดไม่ตายหรอกเชื่อนี่เชื่อนี่เชื่อนี่ เชื่อนี่ พูดอย่างกับภาษาจีนเชื่อนี่ โอ้ซุปเปอร์ซุปเปอร์โอ้ซุปเปอร์ซุปเปอร์โอ้ อามีอามีกิฟไม่ใช่แล้วนั่นมันเป็นแค่จังหวะนะครับ จังหวะอยู่ในหัวใจนะครับ นี่มันด่านอะไรนี่ด่านในตำนานหรือเปล่าที่เราเล่นไม่ผ่านสักทีนะครับ อันนี้เนี่ย ไม่เอาคุณเจนตรงนั้นหรอกเดี๋ยวค่อยไปเอามาเอาตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับ แม่อยู่ ไปแล้ว วันนี้แตะมาหนึ่ง นี่มันกุญแจสำคัญในการไป แต่นี้ลืมเฉยเลย เจ๊ไร นี่กระโดด เข้าช่องเล็กแล้วก็กระโดดมาจังหวะนี้ ตอนเจ้านี่มาช่วยแล้วก็โดดหนึ่งแตะแตะ แตะเอาแตะแตะเอาไม่ใช่ลงสิขึ้นขึ้นใจเย็น อ๋อ มันลงได้ไงมันลงได้จังใส ตืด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  Feel good เดี๋ยวตรงนี้นี่ผ่านยังไงเอ่ย นี่มือได้บัง ไม่หรือเปล่าไม่บังหรอกไม่ใช่อาจีบัง ไม่ใช่แล้ว โดดหนึ่งโดดสองโดดสามไป ต่อตัวยังไง Matrix The Matrix The Matrix เย่ เดี๋ยวถ้าเกิดตรงนั้นมันหลุดมา ผ่าหัวเขาจะรับผิดชอบ สด สด เอาใหม่ สดชื่น ไม่เสียงต้องอีกแบบหนึ่งสดชื่น นี่แหละประมาณนี้เฮ้ยจะ เห็นได้ไงเอ่ยใครจะรู้ แตะมาหนึ่ง แตะสองแตะสามดอกอุ้ยจุดจุดจุดเจ็ด โดดหลบแล้วไม่อยู่แล้ว ตัวได้ไปแล้วไปหนึ่งไปสองไปสามเฮ้ยตะเลิด ตุ่ม Where to see you again see you again เลยเป็นไงล่ะ ใกล้ตายแล้วเนี่ย ติด โดดหนึ่ง แตะมันจังหวะนี้ ฮึด ชึบ Where to see you again see you again เอามาแตะนี้ก่อนนั่นแหละแจมเฮ้ยจะ เกือบลืมไปเลยว่าเคยมีคาบ นี่ไงล่ะไม่ได้ ไม่ชาร์จ ฮาร์ดสามอ๋อเดี๋ยวเกือบไปแล้ว สิมันเกินมา 0.10 เอง ไม่ได้หรอกเราต้องเล่นไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ทำได้เลยไงล่ะทำได้ทำได้ทำได้ เอ้ยเดี๋ยวตะเลิดแล้วตะเลิด อย่าเดินพลาดสิ พลาดสิเอ้ยจะ เกือบไปแล้ว ตรงนี้มีหรือเปล่า มีแน่นอน สามดอก อู้เดี๋ยวใจเย็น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  ไปแล้วกระโดดหนึ่ง อุ้ยตรงนี้ต้องกระโดดด้วยมันจะได้เพิ่มความเร็ว เดี๋ยวตรงนี้ก็มีลืมไปเลย ลืมไปแล้วลืมไปแล้วลืมไปแล้ว รอแบบหน้าตาแบบบ้องเบลแบบเงอะเงอะอะไรหรอกหูยเกือบไปแล้ว นี่ก็ลงไปเลี้ยวซ้ายนิดๆเอ้ยเลี้ยวขวาดิ ซ้ายขวาก็งงหมดแล้วในจังหวะนี้33 37เอ้ยเจอเดี๋ยวตรงนี้ไม่ต้องเข้า ด่านนี้มันด่านในตำนานเอ้ยอย่ายิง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  เดี๋ยวทำไมเสียงเหมือนเฮลิคอปเตอร์ กระโดดขึ้นไปสิ ไม่ได้แล้ว โดดมาจังหวะนี้ติดมึง นาเวท
แล้วนาวีล่ะ
นาเวทไปแล้ว
อ้าวแกไม่เอารถอ่ะ
ก็รถมันสตาร์ทไม่ได้
นะ อ้าวทำไมล่ะ อยากหลงวะ อะไรจอดทิ้งไว้ไม่กี่วันเอง
ไปแล้ว จังหวะนี้โดดเอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปทางลับ ทางลับ ทางลับ เอ้ยเดี๋ยวจะตกอะไรนักหนาแล้วเนี่ยเอา ขึ้นมา ขึ้น นั่นแหละขึ้น ขึ้น ขึ้น ขึ้นขึ้น แตะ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  แตะสอง เทพ เทพ แตะอีกหนึ่งเอ้ย โอ้โหเซนจีเซนจังกำลัง ให้ปลา ซากุระเลย ให้อาหารปลาซากุระสิ อาหารปลาซากุระก็มาเหรอ part นี้ ตืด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 ฮะ กูนึกว่าค้าง ตืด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  โอ้โหเป๊ะจัดประหยัดจริงสิงขนองนาปลาหล่นก็เลขสี่ เอาแล้วโอ้ยจะ ถูกทางไหมเนี่ยเฮ้ย ถูกเฉย นี่มันยุง อีกสักด่านหนึ่งจะเป็นอะไรไปนะครับ อีกสักด่านหนึ่งมันจะลื่นหรือไม่เฮ้ยเดี๋ยวกระโดดนี่ สมองยังพอรื้อฟื้น ทางได้ ตอนนี้กระโดด เอาลืม กระโดด แปะ เอ้ยจะ มาขอเป็นแต่นี้ด่านสุดท้ายแล้ว
Shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't
จะลืมด่านแล้ว
I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe.
จะไหล
Don't you know you're everything I have?
ไม่เปิดแล้ว
And I
โดยไม่ได้ ไม่ใช่ แล้ว
wanna live, not just survive.
แตะ แตะแตะ
So just wait,
แตะ แตะ
you got to say it. Don't mean I'm not a believer.
แตะหนึ่ง
And Major Tom will sing along.
จ้า
Yeah, they still say I'm a dreamer. They say before you start a war, you better know what you're fighting for.
จุ๊บ นี่ จังหวะนี้มาอย่าง เซียน
Well, baby, you are That I adore. If love is what you need, a soldier I will be.
เฮ้ย เย่ เป๊ะ เลย โอเค
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won.
นี่ได้นิว ด้วยโอเคครับผมก็
I don't care if heaven won't take me back.
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี ครับ เอ้า
I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe.
วืด เฉย
Another rocket shot, five and loud, another rocket shot, five and loud, another rocket shot, five and loud, another rocket shot, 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 shot.